การตรวจเช็คมอเตอร์คอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องปรับอากาศ การตรวจเช็คเป็นประจำจะช่วยให้เราสามารถตรวจพบปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายร้ายแรง และประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมในระยะยาว วิธีการตรวจสอบมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ 1. ตรวจสอบสภาพภายนอก มองหาคราบน้ำมันรั่วไหลบริเวณมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ ตรวจสอบว่ามีเสียงดังผิดปกติจากมอเตอร์คอมเพรสเซอร์หรือไม่ ตรวจสอบว่าสายไฟบริเวณมอเตอร์คอมเพรสเซอร์มีรอยฉีกขาดหรือไม่ 2. ตรวจวัดค่าความต้านทานขดลวด ปิดเครื่องปรับอากาศและรอให้คอมเพรสเซอร์เย็นลง ถอดปลั๊กไฟออกจากเครื่องปรับอากาศ ใช้มิเตอร์วัดค่าความต้านทาน วัดค่าความต้านทานของขดลวดมอเตอร์คอมเพรสเซอร์แต่ละขั้ว เปรียบเทียบค่าความต้านทานที่วัดได้กับค่ามาตรฐานของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์รุ่นนั้นๆ หากค่าความต้านทานที่วัดได้ผิดปกติ แสดงว่ามอเตอร์คอมเพรสเซอร์อาจเสีย 3. ตรวจวัดค่ากระแสไฟฟ้า เปรียบเทียบค่ากระแสไฟฟ้าที่วัดได้กับค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์รุ่นนั้นๆ หากค่ากระแสไฟฟ้าที่วัดได้สูงเกินค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุด แสดงว่ามอเตอร์คอมเพรสเซอร์อาจทำงานหนักเกินไปหรืออาจเสีย ขั้นตอนการตรวจสอบหาขั้วมอเตอร์คอมเพรสเซอร์โดยใช้มัลติมิเตอร์ 1. กำหนดขั้วมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ 2. ตั้งย่านโอห์ม R คูณ1และทำการปรับเข็มมัลติมิเตอร์ให้ตรง 0 โอห์ม 3. ให้ทำการวัดหาค่าความต้านทานของขดลวด โดยวัดค่าระหว่างขั้วที่ 1 กับ 2 ตามภาพจะอ่านค่าได้ประมาณ 4.8 โอห์ม 4. ให้ทำการวัดหาค่าความต้านทานของขดลวด โดยวัดค่าระหว่างขั้วที่ 1 กับ 3 ตามภาพจะอ่านค่าได้ประมาณ 2.5 โอห์ม 5. ให้ทำการวัดหาค่าความต้านทานของขดลวด โดยวัดค่าระหว่างขั้วที่ 2 กับ 3 ตามภาพจะอ่านค่าได้ประมาณ 1.2 โอห์ม เมื่อวัดค่าความต้านทานจะได้ค่าทั้งหมด 3 ค่า การสรุปขั้วมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ ให้เปรียบเทียบค่าความต้านทาน โดยให้ตัดค่ามากที่สุดทิ้ง 1 ค่า และจะเหลือค่าความต้านทานอยู่ 2 ค่า ให้ดูว่าหมายเลขขั้วไหนซ้ำ จะเป็นจุด C หรือ Common ดังตัวอย่างคือขั้วหมายเลข 3 ซ้ำ จะเป็นจุด C หรือ Common การสรุปขั้วมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ขั้วขดลวด run และขดลวดสตาร์ท ให้เปรียบเทียบค่าความต้านทาน ถ้าค่าความต้านทานน้อย จะเป็นขั้วขดลวด run และค่าความต้านทานมาก จะเป็นขดลวดสตาร์ท ดังตัวอย่าง ขั้วหมายเลข 1 จะมีค่ามากกว่าขั้วหมายเลข 2 ซึ่งหมายเลข 1 มีค่าความต้านทาน 2.5 โอห์ม และหมายเลข 2 มีค่าความต้านทาน 1.2 โอห์ม สรุปคือขั้วหมายเลข 2 คือขั้วขดลวด run และขั้วหมายเลข 1 คือขั้วขดลวดสตาร์ท การตรวจสอบกระแสไฟฟ้าของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ โดยจะต้องต่อวงจรดังนี้ สาย L หรือ Line จะต่อกับขั้ว C หรือ Common ของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ ส่วนขั้วขดลวด run จะต่อกับ N หรือ neutral และขดสตาร์ทจะต่อเข้ากับคาปาซิเตอร์ และต่อจากขั้วปาซิเตอร์อีกข้างต่อร่วมกับ N หรือ neutral การตรวจเช็คมอเตอร์คอมเพรสเซอร์อาจมีความซับซ้อนแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับรุ่น และยี่ห้อของเครื่องปรับอากาศ ควรศึกษาคู่มือการใช้งานของเครื่องปรับอากาศของคุณอย่างละเอียด หรือปรึกษาช่างผู้ชำนาญการ